สวัสดีครับทุกๆคนที่เข้ามารับชมช่องสูตรหวยไทยลาวฮานอยนะครับ สำหรับวิดีโอนี้เดี๋ยวผมจะมาลงเลขเด่นบนต่อนะครับคือมาครบ2ตัวบนนะครับ เป็นเลขมาครบทั้ง2ตัวนะครับ2ตัวบน ก่อนหน้านี้ผมได้ลงมาครบ หลักร้อยสิบไปแล้ว มาครบหลักร้อยหน่วยแล้วนะครับ เลขเด่นหลักร้อยสิบและเลขเด่นหลักร้อยหน่วยก็ลงไปแล้วนะ เลขเด่น10หน่วยบน สายแข็ง ที่ถูกต่อเนื่องกันมาหลายงวดแล้วนะ ระยะยาวผมก็ลงไปแล้วนะ ชุดนี้ก็คือมาครบ2ตัวบนเดี๋ยวเราจะมาประกบกับเลขเด่น10หน่วยบน สายแข็ง นะครับเพื่อจะตัดชุด ให้เหลือน้อยลงนะครับกับชุดมาครบ2ตัวบน นะครับ จะได้จับชุดเด่นกันทีเดียวเลยนะครับ ชุดมาครบ2ตัวบนนะ สถิติก็เดินมา25งวดนะครับ วันนี้จะเป็นงวดที่26นะครับวิธีการทำก็ อย่างที่เห็นเลย งวดที่ผ่านมานะผลออก46ผลออก629นะ ได้4 6 7 9 0 1 2ก็คือได้92เป็นเลขมาครบ2ตัวบนนะครับ เราจะใช้สูตรนี้ตัดกับเลขเด่น10หน่วยบนเลยเดี๋ยว นะฮะ นี่เด่น10หน่วยบนนะ ที่ ลงช่องมาหลายงวดแล้วนะฮะยังไม่เคยหลุดนะครับถูกต่อเนื่องกันมานะเดี๋ยวเราจะมาตัดกับชุดมาครบ2ตัวบนนะครับ เหลือชุด2ตัวบนโต๊ดนะ เรามาบวกกัน2กับ4ได้6 6กับ2ได้8 8กับ7ได้5 5กับ2ได้7 7กับ8ได้5 5กับ0ได้5 5กับ8ได้3 3กับ1ได้4 4บวก6ได้0 0 2 3 5 6 7 8 0 2 3 5 6 7 8มาครบ2ตัวบน จับชุดกันเลย 02 03 05 06 07 08 23 25 26 27 28 35 36 37 38 56 57 58 67 68 78 ถ้าเลขมาเบิ้ล 0 2 3 5 6 7 8 0 2 3 5 6 7 8 ผู้ชมสามารถใช้ชุด 10 หน่วยบนมาครบ2ตัวบนเนี้ย ไปประกบกับชุดมาครบ100หน่วย110ได้นะครับ สามารถประกบชุดเป็นชุด3ตัวโต๊ดได้เลยนะหรือจะชุดเด่น2ตัวบนได้เลยนะครับ ผมลงช่องไปให้แล้วนะก็ ลองเอามาประกบดูนะครับ มันจะได้เห็นตัวเลขเด่นชัดขึ้นเลยแหละ นะครับ ให้เป็นแนวทางพวกเราไว้เพิ่มเติมนะ ชุดที่มาครบ2ตัวบนครบแล้วนะครับตามนี้ทีนี้เรามาตัดกับชุดเลขเด่น10หน่วยบนดูนะครับตัวไหนที่ไม่มี3 5 7 9 1ก็คือเลขคี่นะครับเลขเด่นวันนี้10หน่วยบนนะครับ เลขคี่นะครับ ที่ไม่มีเลขคี่นะครับผมให้เป็นตัวรองไว้หมดเลยนะ 03 07 36 27 25 23 36 37 38 57 58 75 78 67โอเคนะ ก็จะได้ชุด2ตัวบนชุดโตชุดเด่นก็1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 ชุดนะใน18ชุดนี้ก็สามารถไปตัด กับเลขเด่น10นะบนสูตรอื่นๆได้หรือเลขเด่นบนแล้วก็ ที่สำคัญนะไปตัดกับชุดมาครบ100หน่วยกับมาครบ110นะ ก็คือหมายความว่า ผมจะ ทำให้ดีไหม เอางี้แล้วกัน โอเค มาครบ ผมจะตัดเป็นไกด์ไลน์ให้นะ มาครบ100หน่วยนะที่ลงช่องไปนะ โอเค ตัด ให้เอาแบบเป็น guideline เป็นแนวทางให้เหลือน้อยชุดมานิดหนึ่งนะฮะ มาครบ110นะครับที่ผมลงช่องให้ไปนะไปดูย้อนหลังได้นะ นี่ดีกว่าทำให้ อันนี้มาครบ100หน่วยนะ ให้ผู้ชมจะได้เห็นตัวเด่น ของ ตัวเลข10หน่วยบนได้ชัดขึ้นนะ มาครบ110 1 2 5 6 7 8 9 0 100หน่วย7 9 0 2 3 4 5 6 เอาละ ว่ากันที่ตรงนี้นะ2ตัวบนนะครับ มาครบ110นะฮะ110นั่นหมายถึงว่าหลัก10จะต้องมีอยู่ในเลขตรงนี้ด้วยนะครับหลัก10เนี่ย เข้าใจนะ ครั้งต่อไปจะได้ เข้าใจง่ายขึ้นแล้วก็คนที่ตัดได้อยู่แล้วก็ดีแล้วคนที่ยังไม่เข้าใจจะได้เข้าใจนะ มาครบ110นะครับงั้น2ตัวบนจะหลัก10 2ตัวบนจะต้องมีในเลขตัวนี้อยู่ด้วยนะครับ1 2 5 6 7 8 9 0 1 2 5 6 7 8 9 0เลข3ไม่มีนะ เลข3ไม่มีนะครับ นะ เลข3ไม่มีใน110นะครับ1 2 5 6 7 8 9 0 5 6 7 8 9 0 1 2 5 6 7 8 9 0 7 7 3 3 3 3ไม่มีนะฮะ7 7 5 7เลข5มีอยู่6 7มีอยู่นะ7 8มีอยู่โอเค มาครบ110เราใช้งานมาประกบแล้วนะตอนนี้ก็คือ ในหลัก10ชุดเนี้ย เพราะมันมาครบ110มันจะต้องอยู่ในชุดมาครบ2ตัวบนด้วยในหลัก10นะครับ ต่อมา100หน่วย หลักหน่วยนะฮะ จะต้องมีอยู่ในนี้ด้วยนะฮะหลักหน่วยเนี่ยจะต้องมีอยู่ในนี้ด้วยนะฮะ05มี07เลข0มีอยู่5มีอยู่นะ2มีอยู่ เรามาเทียบอย่างเงี้ย3มีอยู่นะครับ5มี3มี3 7 3มีอยู่6มีอยู่นะฮะ7มีนะ โอเค ตอนนี้ก็คือมาครบ2ตัวบน ก็เหลือเลขเด่นประมาณนี้นะ เราไปตัดเทียบกับสูตรอื่นๆได้เลยนะครับ อย่าลืมเอามาประกบกันทั้ง3สูตรนะครับมาครบ100หน่วยมาครบ110แล้วก็มาครบ2ตัวบนนะครับ ผมได้จับชุดไว้แล้วนะลองไปจับประกบกันดูนะครับ วิดีโอนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับเป็นข้อมูลแนวทางให้พวกเราเพิ่มเติมกันประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ